แลกเกอร์
อือหือบักลูกัสสวัสดีครับ ลูกัสสวัสดีครับโอ้ฮู้จักความกว่าหมู่บักเนี่ย
แตกสวด สวดสีใหญ่
อันเถอะเบิ่งผู้ใดยามเบิ่ง สวัสดีครับไป
แลกเกอร์สวัสดีค่ะก่อน
Mor, du har lovet mig en ting.
สวัสดีค่ะ
Du har lovet mig en ting, mor.
เบิ่งเบิ่งแต่อันพี่น้องก็เต็มโซฟาแล้วมึงดูสิไปไสนี่
แตกสวดเดี๋ยว
เออ
ลูกสามคนบ่ได้กินแฮงจากคน
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปเล่นผมเขา ลูกสามคนบ่ทันได้กินแฮงจากคน
บักอันนึงกับหัวก็มากินข้าวเช้าบักใหญ่นะ
ข้าวเช้านี่ ข้าวเช้านี่6 โมงแลงเด้อ
อ่าฮะ
ข้าวเช้านี่6 โมงแลงเด้อ
อ่าฮะบักอันนี้นี่ตื่น นอนตี 4
นอนตี 4ตื่นนั่นบ่าย 2
บ่าย 2อันนี้เดี๋ยววันนี้
อันนี้ลูก เดี๋ยว
ให้นวดนวดให้แน่นวดให้ลูกแน่ลูกจิตได้สบาย นวดให้มันแน่
ลูกสามคนบ่ทันได้กินแฮงจากคน
เออนี่ล่ะใกล้แล้วล่ะใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้แล้ว
You abuse me.
คนอ่ะที่นี่ก็เถียงเมียสัน
อันนี้อันหัวไว้ก็กินข้าวเช้าเนาะคืนนี้เขาก็สิเฮ็ดการบ้านเดือดเติบ
มันนี่สอบไปเม่น
อืม
สอบไป สอบคือบ่เห็นเอาผลสอบคือบ่เห็นเอาผลสอบมาให้กันเบิ่ง
มันแม่นสอบปกติมันเป็นสอบกันที่เขา เลือกคือมันเป็นสอบเอ็กเซมมันเป็นสอบ
อ๋อ
นี่
มัน
สอบบ่พลาดแล้วตัวกัน
สอบเอ็กเซมมันหุ่นว่าหุ่นว่าสอบมาหุ่นว่า
ซัมเมอร์บ่ได้ซัมเมอร์พุ่นเด้ซัมเมอร์เข้าใจบ่ซัมเมอร์โอ้ยผู้ล่ะเขาช่วยไปสิสอบได้
แต่คือสวด
แต่เขาหาสอบวันนั้นเป็นดอกมันทำบ่มัน
อันสามผู้ที่ว่าทั้งหนาวว่าทั้งได้กินย้อนจากคนนะ ฮะ
บักน้อยนี่ก็หัวจะ6 ขวบเด้บักนี่สิเก่งเติบอยู่บักเนี่ย
อันนี้แหละสีด้านครับ เนี่ยสวัสดี
นะครับเออนี่เด้งเก่งเติบบักนี่เก่งกว่าหมู่เด้นี่นะ
นะครับ กินข้าวหรือยัง ลูกัส กะดิขายให้ยังถามนะ
ฮะ
กะดิขายให้ยัง
มันมึนเนาะบักนี่ล่ะสิไปงานบวชสิได้ตีคนจนงานบวชตะของ
น่ะน่ะ เดี๋ยวอย่าดึงผมกันปล่อย